สวัสดีครับ จากร้านธวัชชัยออโต้แอร์นะครับ ขอบคุณโอกาสดีๆ ที่ลูกค้านำ Toyota Altis ปี 2008 ถึง 2013 มาติดเป็นจอ Android ขนาด 9 นิ้วตรงรุ่นจะสังเกตได้ว่า มีความเข้ารูปตรงรุ่นนะครับ ไม่เกินไม่ล้นออกมาเลย แถมยังไม่ตัดต่อสายไฟอีกด้วยนะครับ เป็นปลั๊กตรงรุ่น งานออกมาเรียบร้อยประมาณนี้ครับ เป็นจอ IPS ไม่ว่าเราจะมองมุมไหนนะครับ ก็จะได้แสงที่เท่ากัน มีความชัด มีความเสถียรนะครับ จอ Android นะครับ เราดูที่แรมอย่างเดียวนะครับ ไม่ได้นะครับ ตัวนี้แรม 4 ROM 64 8 core แต่เราดูที่หลังเครื่องด้วยว่าเขาทำด้วยซิงค์ไหม ใช้อุปกรณ์ยังไงนะครับ รับประกันเท่าไหร่ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับสำหรับตัวนี้ใช้ซิงค์ระบายความร้อนดีมาก อุปกรณ์มีความทนทานนะครับ รับประกันถึง 2 ปีด้วยกัน 2 ปีเปลี่ยนนะครับ ไม่ใช่ 2 ปีซ่อม เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่าตัวนี้ใช้งานยังไงได้บ้างนะครับสำหรับ Google Map เรากดไปที่ตัวนี้เลย ก็จะเร็วประมาณนี้เลยนะครับ ใช้เน็ตของโทรศัพท์เท่านั้นเอง Google Map นะครับ เราสามารถใช้คำสั่งเสียงในการนำทางได้นะครับนำทางไปพิษณุโลก พอผมใช้คำสั่งเสียงนะครับ แบบนี้มันก็จะขึ้นนะครับ แล้วก็คำนวณเส้นทางให้เสร็จเรียบร้อยเลย ไม่ต้องทำอะไรอีกแล้วครับ ไม่ต้องแตะแล้ว แค่กดแค่ปุ่มเดียว เราใช้คำสั่งเสียงในการพูด
มุ่งหน้าทางตะวันออกไปตามถนนเจริญสุข
เนี่ยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็คือสะดวกสบายมากๆครับ เวลาเราขับรถคนเดียวบางทีมันดูแผนที่ดูอะไรสิ่งต่างๆ ยากขึ้นนะครับ แนะนำว่าการใช้คำสั่งเสียงนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งทางนะครับ ที่ค้นหาได้ง่ายปลอดภัยอีกด้วยนะครับ แล้วก็จะมีตัวของ YouTube นะครับ ที่เป็น YouTube Premium ให้ฟรีๆ1ตัวนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้ก็สามารถเล่นได้ปกตินะครับสำหรับใครที่ใส่ Gmail เขาก็จะจับความสนใจให้อีกด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากได้เสียงเพราะมากกว่าเดิม ถ้าฟัง YouTube และเสียงไม่เพราะเท่าไหร่นะครับ ลองดูเป็นจุ๊กนะครับ เสียงก็จะเพราะกว่าเล็กน้อย บวกกับโหลดน้อยนะครับ เพราะว่ามันมีแต่ไฟล์เพลง โอเคครับ เราสามารถเข้าไปตรงที่ Play Store เพื่อโหลดแอปต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Netflix VTV หรือแอปอื่นๆอีกมากมายนะครับ ที่เราสามารถใช้ได้ตามความต้องการของเราเลยนะครับ แล้วก็จะเป็นเกียร์ถอยหลังนะครับ ที่เป็น 1080p จะสังเกตได้ว่ามีความชัดคมชัด 160 องศาแบบนี้เลย แล้วจอก็คืนได้เร็วมากๆ การแบ่ง2หน้าจอนะครับ เป็นเรื่องธรรมชาติมากที่ตัวนี้จะทำได้นะครับ ปั๊บขอกดอีกทีนะครับ นี่ครับแบ่ง2หน้าจอแล้วเราเลื่อนเพื่อเก็บนะครับ แบบนี้เลย สำหรับตัวนี้มีดีอะไรกว่าตัวอื่นอีกไหมนะครับ ตัวนี้นะครับจะสามารถทำให้เรานะครับต่อตัวของ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายได้เลย ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับสำหรับใครที่ขี้เกียจ ขึ้นรถมาแล้วสไตล์ขี้เกียจหน่อยนะครับก็เล่นเป็น Apple CarPlay Android Auto แต่วันไหนที่เราขยันหน่อยเราอาจจะเล่นเป็นตัวของ เน็ตนะครับหรืออย่างเช่นแบบว่าดู YouTube ดู ไลฟ์ดูสิ่งต่างๆได้นะครับสำหรับ Apple CarPlay ก็ขึ้นรถมาต่อให้เสร็จนะครับฟังเพลงได้เลยอันนี้ก็จะสะดวกสบายสำหรับผู้ใหญ่มากๆแล้วก็มีระบบที่เรียกว่า DSP สามารถปรับแต่งเสียงได้ตามอิสระเลยนะครับ อย่างตัวนี้ก็เป็น Time วาง Position ของคนฟังนะครับ Crossover ก็คือปรับตาม ความถี่ที่เราต้องการนะครับหรือ Boost Bass นะครับ เพิ่มเสียงที่ดีตามที่เราต้องการอย่างนี้ได้เลยนะครับ เราก็ลองปรับดูนะครับ ตัวนี้มันช่วยเราได้จริงๆนะครับทำให้เสียงดีขึ้นตามความต้องการของเรา ถ้าใครชอบงานแบบนี้นะครับติดต่อร้านธวัชชัยออโต้แอร์นะครับหรือโทรเบอร์ 055711701 นะครับ ผมพูดผิดประการใดผมขอโทษนะครับแล้วก็ขอบคุณครับขอบคุณที่รับชมนะครับ